วิตของเนสเลยนะคะสำหรับใครไม่รู้จักก็ถือโอกาสรู้จักณที่นี้เลยละกันนะคะ กับเพลงหัวใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ www.truemusic.com นะคะ แล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเนสก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทางมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะ ที่ให้โอกาสเนสไบรท์แล้วก็พี่เคมาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็มาลอยกระทงพร้อมกันเลยนะคะ เอาเป็นว่าต่อไปนี้เดี๋ยวจะไปลอยกระทงพร้อมกันแล้วไหนใครยังไม่ลอยกระทงนะคะขอมืออีกครั้ง
ยังครับเนสยังครับ
ฮะ อะไรนะ
ยังเหลืออีกหนึ่งเพลงครับ
เพลงอะไรเหรอ
แต่เพิ่ง say no เมื่อกี้
อ๋อ เอาเขาให้ร้องอีกเหรอ
มัน ไม่มันขลังมันขลัง
เมื่อกี้เขาไม่ให้ร้องไม่ใช่เหรอ
เพลงมันขลังก็เลยเปิดไม่ติด
อ๋อ โอเค
ก็เลยต้องเปลี่ยนเพลง
<laughs> โอเคค่ะโอเคเดี๋ยว อะไรนะ เพลงคู่เหรอ เดี๋ยวไปดูมินิคอนเนาะวันที่2
อ่าเข้าใจเข้าใจ
โอเคได้ข่าวว่าคนละเซตด้วยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวขอพบเลยนะคะกับไบค์ค่ะ
โอเคครับ ก็เมื่อกี้